ขั้นตอนการให้นมหนูน้อยอิ่มและปลอดภัย หนึ่ง การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ นมแม่เป็นสิ่งที่ดี มีประโยชน์ต่อมารดาและลูก โดยเฉพาะต่อการเจริญเติบโตของสมองของลูก คำแนะนำขององค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ว่า เด็กตั้งแต่แรกเกิดถึง หก เดือน ควรได้กินนมแม่อย่างเดียว และกินนมแม่ควบคู่อาหารตามวัย จนถึงอายุ สอง ปี หรือนานกว่านั้น สอง ประโยชน์นมแม่ หนึ่ง ประโยชน์ต่อพัฒนาการทางสมอง สอง ประโยชน์ต่อระบบภูมิคุ้มกันโรคที่ดี ลดโอกาสป่วยจากโรคได้มากมาย เช่น โรคท้องเสีย ปอดบวม หูชั้นกลางอักเสบ โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ โรคภูมิแพ้ สาม ประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย สี่ ด้านสุขภาพร่างกายของแม่ ช่วยให้มดลูกเข้าอู่ หรือกลับคืนสู่สภาพเดิมได้เร็วยิ่งขึ้น ห้า ด้านอารมณ์ของแม่ ช่วยให้แม่เกิดความผ่อนคลาย ลดภาวะซึมเศร้าหลังคลอด สาม ท่าให้นมลูกที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ที่เหมาะสม ท่าตั้งตรง upright or standing baby หรือท่านั่งค่อม ท่าให้นมนั่งตรง คือการอุ้มลูกน้อยตั้งตรง ขาลูกน้อยค่อมต้นขาคุณแม่ไว้ ศีรษะและลำตัวของลูกเอนเล็กน้อย ใช้มือประคองศีรษะของลูกและเต้านมไว้ สี่ ปัญหาการให้อาหารทารกที่มีปากแหว่งเพดานโหว่ เด็กมีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ และมีส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ ใช้เวลาให้อาหารนานมากกว่าเด็กปกติ กลืนลมเข้าไปมากขณะดูดและกลืนอาหาร การไหลย้อนของนมและอาหารขึ้นไปในจมูก ไอและสำลักบ่อยขณะกลืนอาหาร ภาวะหูชั้นกลางอักเสบสูงกว่าเด็กปกติ พัฒนาการด้านการพูดล่าช้า ห้า การดูแลทารกปากแหว่งเพดานโหว่ ห้าจุดหนึ่ง การจัดท่าในการให้นมจากเต้า อุ้มให้ทารกลำตัวตั้งขึ้น กึ่งนั่งหรือท่านั่ง เทคนิคการช่วยทารกที่มีเฉพาะปากแหว่ง ควรใช้ท่าอุ้มลูกฟุตบอล สอดหัวนมเข้าปากทางด้านที่มีรอยแหว่ง ให้เพดานกดหัวนมและลานนม เทคนิคการช่วยทารกที่มีทั้งปากแหว่งและเพดานโหว่ ใช้ท่าอุ้มลูกฟุตบอล ศีรษะอยู่สูงกว่าลำตัวมากกว่า สี่สิบห้า องศา หรืออยู่ในท่านั่ง คางอยู่สูงกว่าลานนมด้านล่างเล็กน้อย เพื่อป้องกันนมไหลย้อน ประคองเต้านมรูปตัว C C hold และช่วยบีบนมขณะทารกดูดนม ห ห้าจุดสอง การให้นมจากขวด และการให้น้ำนมแม่ด้วยการป้อนแก้ว ยกแก้วเอียงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า องศา ให้นมไหลไปอยู่ที่ขอบแก้ว และใช้ขอบแก้วแตะด้านในริมฝีปากล่างของทารก จนทารกอ้าปากกว้าง ก่อนตวัดลิ้นรับนม อุ้มทารกตั้งขึ้นราว สี่สิบห้า องศา หรือจัดท่าทางให้อยู่ในท่านั่งหลังตรง เก้าสิบ องศา ป้อนนมทารกด้วยจุกนมแบบพิเศษ ทารกจะดูดกลืนลมเข้าไปได้ จะทำให้ท้องอืด ควรอุ้มเรอบ่อยๆ ระหว่างที่ป้อนนม หากมีนมเอ่อล้นออกนอกช่องปาก ไม่ยอมกลืนนม สำลักนม หอบเหนื่อย หรือดูไม่สบายตัว ให้หยุดพัก รอให้ทารกกลืนน้ำนมในปากลงไปจนหมด ค่อยป้อนนมต่อ ดูดนมจากขวด ใช้หัวนมยางชนิดนิ่ม เจาะรูที่หัวนมยางให้รูใหญ่ขึ้น และมีจำนวนรูเพิ่มขึ้นอีก สามถึงสี่ รู เลือกหัวนมยางชนิดมีแผ่นยางรอบๆคล้ายปีก จะช่วยอุดรอยแหว่งของปาก ขวดนมที่ใช้ควรเลือกแบบที่เป็นพลาสติกอ่อน ห้าจุดสาม การทำความสะอาดช่องปากหลังให้นม ใช้ผ้าอ้อมหรือผ้าก๊อซ ชุบน้ำต้มสะอาดที่เย็นแล้ว เช็ดบริเวณจมูก ริมฝีปาก สันเหงือก และเพดานปากรอบๆรอยแยกให้สะอาด ใช้วาสลีนทาบริเวณริมฝีปาก เพื่อช่วยกักความชุ่มชื้นให้แก่ริมฝีปากได้ หก อาการเร่งด่วนที่ต้องรีบพาทารกมาพบแพทย์ ทารกหยุดหายใจ หรือมีสิ่งอุดกั้นทางเดินหายใจ ทารกมีอาการหายใจลำบาก ทารกมีภาวะซีด หรือภาวะเขียว ทารกไม่รู้สึกตัว ทารกที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ เมื่อวินิจฉัยจะมีการรักษาตามขั้นตอนในแต่ละช่วงวัย โดยสหสาขาวิชาชีพ เพื่อลดความพิการ กลับมาอยู่ในภาวะปกติได้